มากันที่บ้านของ คุณหนุ่มคุณเช้านะครับ หลังนี้ก็ ตาตาเบลยายพึงเนาะ
ไม่
ใช่ไหม
เพิ่ง
แล้วก็
ปู่ย่าตายาย
ยาย ยายนูนด้วย ตาชัยยังอยู่ นะ
อ้าวก็พูดถึงว่าพูดรวมนะใครอยู่ไม่รู้นะ
อ่าตาชัยยังอยู่
ยายยังอยู่
อ้าวนี่กำลังจะเริ่มนะครับวันนี้พิธีเส้นยายตา บ้านนัชชัยนะครับ แล้วก็
เทกันเสร็จแล้วเอา
น้านูนน้านูนเสียไปแล้ว
เอาเลยเดี๋ยว
นะครับ ก็ทำพิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
เอาเทก่อน อ่าไงเนี่ยเป็นเจียวเลยรอแล้วมาชาแสโดนตายให้นะ
อ่า
เอาสนุกสุขสบายนะโกเจ้าที่น้องมาชนะเรียกกับเธออ้อยห้อยนะ เอ่อขโมยจำมัดจำเป็นเอง อ้อยมีโชคมีลาภ เจริญรุ่งเรืองตลอดเดือนตลอดปีทุกประการเธอ
ถ่ายทำ เกี่ยวกับเรื่องของเรือนะครับ เราจะมีเรือที่เอาไว้ส่งยายตาในช่วงเช้า นะครับ ในภาคเช้าเราไม่สะดวกที่จะไปถ่ายวิดีโอนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายวิดีโอดูว่าในช่วงเช้าเรือที่เขาเตรียมไว้สำหรับส่งยายตาหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเป็นแบบไหนนะครับ
อ่าไงเนี่ยเป็นเจียวเลยละอ่อนนะวันดับแค่ดับชนะนี่ก็
วันนี้วันดีวันศาสตร์ไทยนะครับ ก็บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็มา
เป็นแสโดนตาเขานะตาเบลยายพึ่ง
เยี่ยมเยียน ลูกหลานนะครับ
ไอ้โนนปู่ย่าตายายก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่คนเจ้าเธออ้อยยังไงแน่ก็มารับเลย
ก็ได้มาพักผ่อน แล้วก็ดูแล บุตรหลานลูกหลานให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนะครับ
ดอลแคดอลชนะเรียกกับเธออ้อย
นี่ไงพรุ่งนี้เขามารับตอนเช้าหรือจะเอา
นี่พรุ่งนี้เขาใส่เรือ
ให้ให้ใครให้ผอหรือให้ใคร ให้ปู่ย่าตายายหรือให้ผอ เขาว่าเขาไม่ต้องแล้ว
แคมไปเปล่า
นี่ครับมีจาน
อ้าว
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
สำหรับใส่เครื่องเส้น
ดูให้มันบางกว่านั้นหน่อยเว้ยคดไปหน่อย
ตักกับข้าว
แก้วลง
ครับครับ
ข้าวของคาวของหวาน
เอานี่นี่กระดาน กระดานอยู่นี่กระดานกระดานนี่
เครื่องเส้นมาไว้ในจานที่จะ
เปิดเอาเองนะ
ส่งให้กับบรรพบุรุษทานนะครับ
อ้าวกระใส่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันแคมไปเปล่า
คืนนี้พักค้างคืนเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่ยอมรับเรากินตามอายุดิ
คืนนี้ บรรพบุรุษของบ้านนี้พักค้างคืนนะครับเพราะว่ามีเครื่องแต่งตัวไว้ให้แล้ว
เอาเปิดพัดลมเต็มที่เลย เอาอย่าง
ทางนี้ว่าไปก่อน
อ๋อ อ๋อ เอาไงไงเกี่ยวเลยอ๋อวันเราจะ